สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนพระในบ้าน
มวยเล็กมวยใหญ่ไปเล่นกันเถอะขอรับ
ไปเล่นเหรอ ไปเล่นกันเถอะ เร็วรอด้วย
เลี้ยวกอง มวยใหญ่หรือเก็บของเล่นกองซี่
หมวยเล็กมาช่วยกันเก็บของเล่นก่อนเร็ว
ไม่ต้องเรียกน้องเลยลื่นนั่นแหละเก็บให้หมกเก็บเสร็จแล้วคอยไปเล่นทีหลัง
อาป๋า ทำไมให้เก็บคนเดียว
รอด้วยขอรับรอด้วย ย่านี่นะย่านี่ยอมให้จับซะดีๆยอมให้จับซะดีๆขอรับ รอด้วยขอรับ เอา ฮะ
ทำไมหมวยใหญ่มาช้าจังเลย
นั่นสิ
ก็อาป๋าน่ะสิให้หมวยใหญ่เก็บของเล่นตั้งนานหมวยเล็กน่ะไม่ยอมมาช่วยกันบ้างเลยอ่ะ เล่นด้วยกันแท้ๆเชียว ช่วยไม่ได้ก็อาป๋าเขาให้หมวยใหญ่เก็บไม่ได้ให้หมวยเล็กเก็บนี่นะ เล่นด้วยกันก็ต้องช่วยกันเก็บสิหมวยเล็กน่ะนิสัยไม่ดี
คือว่า
ทำไมมาพานกับหมวยเล็กแบบนี้อ่ะตัวเองเป็นพี่นะก็ต้องคอยดูแลน้องสิ
อุ้ยต คือชักไม่ดี
ดูแลน้องนะมันคนละเรื่องกับเก็บของเล่นให้นะถ้าแบบเนี้ยคราวหลังไม่ต้องมาเล่นด้วยกันเลย
ได้
ต่อไปหมวยเล็กจะไม่เล่นกับหมวยใหญ่อีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย บรรยากาศไม่ดี คือว่าทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันเลยนะขอรับ เฮ้ย
ไม่เห็นต้องง้อเลยเราเล่นกันสองคนก็ได้เนาะมะอึกใช่
ฮะ
งองอะไรกันอีกล่ะลือสองคงเนี่ย
ก็หมวยใหญ่นั่นสิคะไม่พอใจที่ต้องเก็บของเล่นคนเดียวก็เลยมาพานกับหมวยเล็ก
เฮ้ยอาหมวยใหญ่เราเป็นพี่ก็ต้องยอมน้องสิหรือทำแบบเนี่ยมั่งไม่ถูกนะ อ้าว แงเลย
อาป๋า ลำเอียงรักหมวยเล็กมากกว่าหมวยใหญ่
อาหมวยเล็กในเรื่องมาลองชุกใหม่นี่หน่อยสิอาป้าซื้อมาให้
จริงเหรอคะดีจังเลย สวยค่ะอาป้าสวยสวย
ลีลีลี หรือสองคนมากินข้าวไล่เลี้ยว
มาแล้วมาแล้วอาป้า
อ้าวแล้วหมวยใหญ่ไปไหน
ไม่เห็นเลยค่ะในห้องก็ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะอาป้า
ว่าจะให้มาลองชุกใหม่สักหน่อยหายไปไหนแต่เช้าเนี่ย
อาป้าลำเอียงหมวยใหญ่ไม่อยู่บ้านแล้ว
อ้าวหมวยใหญ่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
ว่าไงจ๊ะ
หมวยใหญ่ขอทำงานด้วยได้ไหมคะเจ๊ฝ่ายจะให้หมวยใหญ่ทำอะไรหมวยใหญ่ทำได้ทุกอย่างเลยหมวยใหญ่จะเก็บเงินไปเช่าบ้านอยู่เองอะ
โอ้ยพูดไปเล่นไป <laughs> แต่ก็เอาสิเจ๊กำลังหาเด็กมาช่วยงานที่ร้านพอดีเลยนะ
เย้
นี่หมวยใหญ่มานี่เร็วกวาดตรงนั้นด้วย นี่ตรงนี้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 ด้วยตรงนั้นด้วยตรงนั้นแค่ตรงนี้ด้วยจ้ะ เอาหมวยใหญ่ไปปัดฝุ่นเพดานด้วยนะ หมวยใหญ่กระจกอะกระจกให้สะอาดเลย
อ๋อค่ะค่ะ
หมวยใหญ่เดี๋ยวเอาน้ำเย็นมาให้แขกด้วยนะ
เฮ้ยใช้แรงงานหนักขนาดนี้ขืนอยู่ต่อมีหวังตายแน่ถ้าอย่างนั้นรีบหนีดีกว่าเรา อยู่ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
อ้าวโกเฮงมาตามหาหมวยใหญ่เหรอหมวยใหญ่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองอะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้สิ
ไม่นะอาหมวยใหญ่อะ
อยู่กับแก้ไฟไม่ไหวอยู่กับป้าจี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ค่ะส้มตำได้แล้วค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่ค่ะจานเยอะจริงๆเลยโอ๊ย
ว้าย
ตายแล้วจาน
อะไรกันเนี่ยฮะอุ้ยใช้ไม่ได้เลยทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ฮะจะคุ้มค่าจ้างไหม
ไม่ได้แล้ว
จะไปไหนก็ไปเลยไป
อาหมวยใหญ่อะ อาหมวยใหญ่ของอาป้า อาหมวยใหญ่อยู่ไหน
อาหมวยใหญ่เหรอทำจานฉันแตกแล้วเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองอะ
อ๋อ ไม่อยู่อีกแล้วเหรอ อาหมวยใหญ่อะ อยู่ไหนอะเห็นอาหมวยใหญ่บ้างไหมอะ
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวสะพานข้ามคลองแน่
ไม่ไหลกลางแล้ว ไอ้ยา อย่าคิดสร้างนะอาหมวยใหญ่อะ อยู่ไหนอะไม่มีอะอ๋อโล่งอก
เอ๊ะ หมวยใหญ่อ๋อ เอาอะไรมันทำอย่างนี้นะแบบนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นลองเสียบดูเสียบให้ถูกนะหมวยใหญ่เอาเลยลุยเลยชก กรี๊ดเลยเหรออ๋อโอ้ย อ๋อ
แอกเอ้ย เออ โอ้ย
เฮ้ยแย่แล้วหมวยใหญ่ไปอยู่ที่ไหนก็ทำพังทุกที่เลย
อาหมวยใหญ่อะ
หมวยใหญ่แล้วครับเพิ่งจะทำทีวีระเบิดไปเมื่อตะกี้เห็นหิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน AF ไปแล้วล่ะครับ
ไม่อยู่อีกแล้วหรือเนี่ยอาหมวยใหญ่ของอาป้าอยู่ไหนอ่ะ อาหมวยใหญ่อ่ะ อาหมวยใหญ่อ่ะ
นี่เธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้หมู่บ้านเรามีพวกรถตู้มาจับเด็กไปขอทานด้วยนะ
รถตู้ น่าสงสารอ่ะไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะต้องไม่เป็นอย่างงั้นอ่ะอาหมวยใหญ่หรืออยู่ไหนอ่ะ อาหมวยใหญ่ของอาป้าโอ้ย อาหมวยใหญ่หรืออยู่ไหนอ่ะอาหมวยใหญ่ อาหมวยใหญ่ของอาป้า
ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ เพราะแบบนี้หมวยใหญ่ก็เลยยังไม่มีเงินไปเช่าบ้านเลยสักบาทเดียวขอนอนนี่นะ
โยมหมวยใหญ่จะไม่กลับบ้านจริงๆหรือ
ไม่กลับค่ะอาปาไม่รักหนูอาปารักแต่หมวยเล็กหนูจะกลับไปทำไมล่ะคะ
เมื่อกี้โยมบอกว่าพ่อไม่รักโยมใช่ไหม งั้นอาตมาขอถามอะไรโยมหน่อยนะ ตอนโยมหกล้มใครเป็นคนที่วิ่งเข้ามาหาโยมเป็นคนแรก
อาป๋าค่ะ
ตอนโยมร้องไห้ใครกันที่เป็นคนปลอบโยม
อาป๋าค่ะ
เวลาโยมอยากได้ของเล่นใหม่ๆใครกันที่เป็นคนซื้อให้อ่ะ
อาป๋าค่ะ
แล้วอาตมาขอถามอะไรอีกอย่างนะ ตอนที่พ่อเขาสั่งให้โยมเก็บของเล่นน่ะโยมเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยกว่าตอนที่โยมต้องไปช่วยเจ๊ไฝทำความสะอาดร้านไหม
ตรงนั้นให้สะอาดเลยนะ
ไม่ค่ะทำความสะอาดร้านเจ๊ไฝเหนื่อยกว่าตั้งเยอะ
แล้วเหนื่อยกว่าตอนที่โยมต้องไปช่วยงานที่ร้านป้าจี๊ดไหม
ไม่ค่ะล้างจานเหนื่อยกว่า
แล้วเก็บของเล่นน่ะอันตรายกว่าการที่จะไปช่วยพี่เบิร์ดซ่อมทีวีหรือเปล่า
ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกนะที่ไม่รักลูกตัวเองน่ะเฮ้ยคนเราเวลามีปัญหาอะไรก็มักจะเข้ามาหาพระที่วัดทั้งที่บ้านของตัวเองก็มีพระในบ้านอยู่แล้วแท้ๆ
พระในบ้านคืออะไรเหรอครับหลวงพี่
พ่อแม่ก็เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูกๆนั่นแหละเณรปัน
มีโอกาสทดแทนคุณพ่อแม่ก็ให้รีบทำมีอะไรจะพูดจะบอกรักหรือจะขอโทษก็ให้รีบบอกก่อนที่จะไม่มีโอกาส
แต่ว่าถ้าอาปารักหนูจริงอะอาปาก็ต้องออกตามหาหนูแล้วสิคะป่านนี้อาปาคงมัวแต่ดีใจที่จะอยู่กับหมวยเล็กแค่สองคนน่ะ
อาหมวยใหญ่อะ
อาปา
อาหมวยใหญ่ อาหมวยใหญ่อะป้าคิดว่าฉากนี้จะไม่ได้เจอลืออีกแล้วอะรู้ไหมว่าอาป้าคิดถึงลือแค่ไหนอะวันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะรู้ไหมว่าอาป้าเป็นห่วงจะตายอยู่แล้วอะ
อาป้าหมวยใหญ่ก็คิดถึงอาป้า
โยมแม่ทำอะไร
ป้าก็รักลือนะ อาป้าลือ อาหมวยใหญ่
อาป้าคือพระในบ้านของหมวยใหญ่หมวยใหญ่รักอาป้า
อาหมวยใหญ่ของอาป้า
หมวยเล็กหมวยใหญ่ไปเล่นกันเถอะขอรับ
หมวยเล็กออกไปเล่นกันเถอะเดี๋ยวหมวยใหญ่เก็บของให้เอง
นี่มะอึกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหมวยเล็กกับหมวยใหญ่เก็บของเล่นเสร็จแล้วจะรีบตามไป ช่วยกันเก็บนะ น้อยตรงนี้นะ ดีจังเลย ช่วยกันเก็บดีจัง
น่ารักจริงๆลูกอ้วนเนี่ย <laughs> มีความสุข
ลาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกัน สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ